สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุ่นจะพาทุกคนมาชมบ้านในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งบ้านหลังนี้ก็คือหมู่บ้านวังตาลนะคะ บ้านหลังนี้นะคะจะมีจำนวน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ พื้นที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ตารางวา แล้วก็พื้นที่ใช้สอยในบ้าน หนึ่งร้อยเก้า ตารางเมตรค่ะ เราเข้าไปดูกันเลยนะคะเนี่ยค่ะ ก็เริ่มจากส่วนของที่จอดรถก่อน นี่จะจอดได้ สอง คันกว้างขวางเลยนะคะ แล้วก็มีทางเดินเข้ามาค่ะ ก็ยังมีสวนนะคะ เห็นไหมคะ สวนเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบมีขนาดแบบกว้าง สามารถ สร้างอะไรได้อีกนะคะ ค่ะ แล้วเราเข้าไปดูในตัวบ้านดีกว่าค่ะ เข้ามานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ ห้องโถงนะคะ ที่สำหรับเป็นห้องนั่งเล่น แล้วก็ด้านข้างจะเป็นส่วนของห้องครัวนะคะ จะเป็นครัวฝรั่ง หรือว่าถ้าเราอยากจะดัดแปลงนะคะ ด้านข้างเนี่ยค่ะ มีประตูออกไปด้านนอกนะคะ เราอาจจะมีครัวไทยไว้ด้านนอกได้ค่ะ หรือว่าทำในส่วนของซักล้างได้ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าจะมีขนาดที่ ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กมากนะคะ เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดกลาง ค่ะ แต่นี่นะคะพิเศษมีสระว่ายน้ำขนาดประมาณหกคูณสามนะคะ ก็ไว้สำหรับ เด็กๆหรือว่าอยากจะไปนั่งเล่นกันในสระว่ายน้ำก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เข้ามาดูในห้องห้องนอนนะคะ ในส่วนของห้องนอนนะคะ จะมีสองห้องนอนนี้ โดยมีห้องน้ำห้องน้ำแรกนะคะสำหรับใช้สำหรับห้องนอนนี้นะคะอ่าเดี๋ยวให้ดูห้องน้ำกัน เป็นสีขาวนะคะ ก็ มีความแบบว่าให้ห้องดูสว่าง เดินเข้ามาค่ะ ก็จะเป็นส่วนห้อง ห้องนอนขนาดนี้ค่ะ เป็นห้องนอนสำหรับเด็กก็ได้ค่ะ หรือว่าใครจะดัดแปลงให้เป็นห้องทำงานก็ได้นะคะนี่ค่ะ มีหน้าต่างทำให้ลมมันถ่ายเทได้ตลอดเวลาค่ะ แล้วก็สีขาวแล้วก็เพดานสูงทำให้บ้านเนี่ยค่ะดูโปร่งค่ะ ส่วนห้องนอนหลักนะคะ จะอยู่ในด้านหลังนี้นะคะ ซึ่งห้องนอน master เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นห้องนอนที่ว่าเห็นวิว วิวของสระว่ายน้ำได้ แล้วก็มีสวนด้านข้างค่ะ ห้องนี้นะคะจะมีห้องน้ำในตัวค่ะ ในห้องน้ำนะคะจะเป็นนี่เราใช้ฝักบัว กั้นในส่วนบัวเราจะทำเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ในส่วนห้องน้ำนะคะ จะทำเป็นตัวฉากกั้นฉากกั้นก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะพาออกมาดูสระว่ายน้ำค่ะ ในส่วนของสระว่ายน้ำนะคะ เนี่ยค่ะสระว่ายน้ำก็จะมีพื้นที่ด้านข้างที่เป็นสวน เอาไว้สำหรับว่าถ้าเราอยากจะทำแบบเป็นแบบปิกนิกหรือว่ามีพื้นที่อย่างเงี้ยค่ะ ปิ้งย่างแล้วเราก็มาเล่นน้ำกันได้อีกค่ะ อย่างที่นุ่นบอกนะคะว่ามีสามห้องนอนใช่ไหมคะนุ่นลืมโชว์อีกห้องนอนนึงค่ะ ซึ่งห้องนอนนี้จะอยู่ใกล้ๆติดกับทางทางเข้า เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอีกห้องนอนนึง ซึ่งห้องนอนนี้ค่ะก็จะกว้าง พอๆกับขนาดของห้อง master นะคะ แล้วก็มองไปที่สระว่ายน้ำได้ด้วยค่ะ ถ้าใครจริงๆถ้าสนใจนะคะ อยากเข้าดูบ้านหลังนี้นะคะ ก็โทรมาหานุ่นที่เบอร์เบอร์ด้านล่างนี่ได้เลยนะคะ เพื่อที่ว่าเอออยากสนใจอยากเข้าชมหรืออยากนัดดูก็ได้ค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวนุ่นจะพาออกไปดูพื้นที่ด้านนอกเลยนะคะ ค่ะเราก็ออกมาที่ด้านนอกนะคะ อย่างที่นุ่นบอกนะคะ เพราะว่าพื้นที่มันหนึ่งร้อยหนึ่งตารางวา มันก็เลยมีพื้นที่สวนให้ออกมาเดินเล่น แล้วก็ออกมาทำกิจกรรมได้มากมายเลยค่ะเนี่ยค่ะเดี๋ยวนุ่นจะพาเดินเห็นไหมคะรอบๆ ซึ่งตรงนี้ค่ะเรายังสามารถสร้างอะไร หรือว่าเราจะสร้างเป็นแบบ เอ่อเพิงเล็กๆหรือเป็น ที่นั่งสำหรับมานั่งตรงด้านนอกได้นะคะนี่นุ่นขอย้ำอีกทีนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ มีทั้งหมด สาม ห้องนอนค่ะ สอง ห้องน้ำพื้นที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ตารางวา แล้วก็พื้นที่ในตัวบ้านนะคะ หนึ่งร้อยเก้า ตารางเมตรเองค่ะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะก็คือคล้ายๆว่าเป็นสระส่วนตัวภายในบ้านค่ะ การเดินทางก็ง่ายมากเลยค่ะ จากที่บ้านหลังนี้นะคะ เดินทางไปสนามบินก็แค่ ยี่สิบ นาทีเองค่ะ ไกลๆก็มีทั้งแมคโครนะคะ ห้างบิ๊กซี หรือก็เดินทางไปเซ็นทรัลแอร์พอร์ตก็ง่ายนิดเดียวเองค่ะ ยังไงนุ่นก็ฝากด้วยนะคะ กดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ วิดีโอนี้ด้วยนะคะ หรือจะเข้ามาชมบ้านก็โทรมาที่หมายเลขด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ